ถ้าคุณอยากทำออนไลน์ให้ปังจงจำคำนี้ไว้ครับว่าคอนเทนต์ไม่ได้มีเอาไว้ขายครับ คุณอย่าโพสต์ขาย ยิ่งคุณโพสต์ขายคุณยิ่งขายไม่ได้เพจหลายเพจนะเริ่มทำออนไลน์แล้วโพสต์ขายโพสต์ขายโพสต์ขายเตรียมตัวเจ๊งได้เลยครับ มันหมดยุคโพสต์ขายอย่างเดียวไปตั้งนานแล้วครับหลายคนโพสต์ขายไม่ได้ก็จะเริ่มยิง ad ครับไปเสียตังค์ให้มาร์คซักเคอร์เบิร์กรวยครับแต่คุณไม่รวยฮะให้คุณเลิกโพสต์ขาย แต่ให้คุณโพสต์ยั่วฮะ ก่อนที่ผมจะอธิบายว่าโพสต์ยั่วหมายถึงอะไรผมจะเล่านิทานเรื่องให้คุณฟังก่อนนะครับมันมี เด็กสองคนเขาพนันกันครับว่าเมื่อ ม้าตัวหนึ่งทำยังไงให้ม้าตัวนี้เนี่ยมันอยากจะกินน้ำฮะ เด็กคนหนึ่งก็บอกอ๋อเดี๋ยวฉันจัดการให้เขาก็พยายามจะเอาม้านะครับไปดูริมตลิ่งแล้วก็ใช้มือเนี่ยครับกดกดหัวม้า แต่ปรากฏว่าเด็กคนนี้ยิ่งกดหัวม้าให้ม้าไปกินน้ำม้าก็ยิ่งพยศยิ่งกดม้ายิ่งพยศยิ่งกดม้ายิ่งพยศครับ แต่ปรากฏเด็กอีกคนหนึ่งไม่ใช้วิธีกดหัวม้าใช้วิธีควบม้าฮะควบม้ารอบเมืองเลยครับควบควบควบไปรอบเมืองรอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบควบไป3-4 ชั่วโมงฮะม้ามันเริ่มเหนื่อย แล้วลากม้ากลับมาที่ลำธารปรากฏม้าทำอะไรครับ ม้าลงไปกินน้ำง่ายๆเลยครับ นิทานนี้สอนให้รู้ว่าอะไรครับสอนรู้ว่าคุณไม่สามารถจะบังคับใครให้ทำอะไรได้ หน้าที่คุณคือแค่ยั่วให้เขาทำครับ เหมือนกันฮะถ้าเกิดคุณไปเขียนโพสต์ขายคุณเหมือนเด็กคนแรกอะที่พยายามซื้อฉันสิซื้อฉันซื้อฉันซื้อแกต้องซื้อแกต้องซื้อนะแต่ถ้าเกิดแบบเด็กคนที่2ใช้วิธีการยั่วให้อยากแล้วคอนเทนต์ยั่วไงคอนเทนต์ยั่วได้3อย่างฮะ อย่างแรกคือ ยั่วให้เขาอยากใช้สินค้า ยั่วไงให้เขาอยากใช้สินค้าครับ คุณพูดสิครับว่ามีใครที่เคยใช้แล้วประสบความสำเร็จมั่งครีมหน้าขาวใครที่แบบโหชีวิตนี่แบบหน้าดำมาตลอด ใช้ปุ๊บขาวจั๊วได้สามีรวยทันที บางคนหน้าสิวมาตลอดชีวิตไม่เคยมีคู่ครับไปไหนมีแต่คนดูถูกว่าอีสิว แต่ว่าพอใช้ปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ยหน้าตาดีขึ้นทันทีเห็นไหมนี่คือพอหน้าคุณขาวหน้าคุณใสคนชอบนี่คือข้อที่1ฮะคือยั่วโดยการใช้ผลลัพธ์ใครที่มาทำธุรกิจกับคุณขายตรงปุ๊บปรากฏว่าชีวิตดีขึ้นรวยขึ้นเนี่ยเอาเข้ามายั่วสิครับยั่วโดยการใช้ผลลัพธ์ไง ยั่วโดยการทดสอบให้ดูว่าเป็นยังไงผลลัพธ์เป็นยังไงนี่คือการยั่วโดยการใช้ผลลัพธ์ ข้อที่2ฮะ ยั่วโดยการใช้ความรู้ครับบอกว่าคุณคือ expert ในเรื่องนี้ คุณคือ expert อะไรที่เป็นสิ่งที่ผมบอกว่าคุณคือ expert ในเรื่องนี้เช่นมีอะไรบ้างที่เป็นความรู้ในเรื่องนี้คุณเอามาให้ คุณบอกว่าคุณเป็น expert เรื่องของหมอฟัน อะไรที่เป็นความรู้เกี่ยวกับฟันบ้างล่ะครับกอฟันทำยังไงปัญหาฟันแบบนี้ทำยังไงมีกลิ่นปากทำยังไงกินกาแฟยังไงให้ฟันไม่เหลืองนี่คือ expert คือยั่วด้วยความรู้ และข้อที่3ฮะคือการยั่วด้วย ให้คนอยากเจอคุณคือการทำให้ตัวเองเป็นดาวปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าดาว TikTok เมื่อก่อนเขาเรียกว่ายูทูบเบอร์นะครับคือการทำตัวเองให้คนรู้จักคือการทำคอนเทนต์ออกมาเยอะโดยอาจจะไม่ใช่คอนเทนต์ความรู้ก็ได้ อาจจะไม่ใช่คอนเทนต์สินค้าอาจจะเป็นคอนเทนต์แนวสนุกสนานก็ได้เมื่อคุณมี follower เมื่อคุณมีคนติดตามเยอะคุณจะกลายเป็นดาวคนอยากจะมาถ่ายรูปอยากจะมาเจอคุณเหมือนวันนี้คนอยากจะมาถ่ายรูปกับหมอสุนินเพราะเขาอยากเจอหมอสุนินเห็นไหม นี่คือการทำให้คนอยากมาเจอครับ ดังนั้นเนี่ย จำไว้ว่าคอนเทนต์ไม่ได้มีไว้ขาย แต่คอนเทนต์มีไว้ยั่ว ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจระบบการทำงานของโซเชียลมีเดียนะ คุณโพสต์ขายไปเลยครับ โพสต์ให้ตายก็ไม่รวยครับ แต่ให้คุณโพสต์ยั่วแป๊บเดียวเหมือนม้าครับ คุณพามันวิ่ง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 ไปเรื่อยนะฮะ เดี๋ยวพอ พามันมาข้างๆริม แม่น้ำเดี๋ยวมันกินน้ำเองครับ จำไว้ฮะ โพสต์ยั่วครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวัน7:30จะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะ ส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถติดตามที่@banksupakit ได้ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ